สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีวันที่ 17 หลังหวยออกพี่น้อง FC ค่ะ มื้อนี้ทางช่องแหม่มพาโชคเจ้าแนวทางตัวเลขหวย ลาวฮานอยกับน้องหนูดีเนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้ ทางช่องแหม่มพาโชคบ่ได้เดินทางไปพี่น้องค่ะ แต่ว่าทางช่องมีแนวทางตัวเลข ของน้องเพิ่นซึ่งโทรเอากับน้องเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขของน้องหนูดีเข้า น้อย ซึ่งทางช่องแม่พระโชคบ่ได้ลงว่าหวยรัฐบาลไทยหวยใหญ่แล้วก็เลยบ่ลงฮานอยเมื่อวานนี้พลาดพี่น้องค่ะ ซึ่งหวยฮานอยของน้องเพิ่นเข้าสองน้อยค่ะ เข้าน้อย พิเศษกับน้อย VIP ค่ะพี่น้องค่ะ แตกสองน้อยเนาะค่ะเมื่อวานนี้ ซึ่งมื้อนี้บ่พลาดที่ทางช่องจะตามฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขฮานอยของน้องเพิ่นกับลาวมื้อนี้ ทางช่องก็ได้โทรเอากับน้องเพิ่นแล้วพี่น้องคะ ท่านใดเข้ามาทักทายพูดคุยกันพี่น้องคะ ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพาโชคค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องคะ หางกระรอกค่ะพี่น้องคะ กำลัง ออกเม็ดกำลังแก่พี่น้องคะ หางกระรอกค่ะพี่น้องคะ สายเขียวพี่น้อง กำลังเมาว่าสันเพิ่นว่าซ้ำนี่เป็นดอกแล้วกำลังแก่ค่ะ FC ท่านใดสนใจทักทาย ทางช่องแหม่มพาโชคเด้อพี่น้องค่ะสองต้น กำลังออกดอกออกงอน พี่น้องค่ะ เอาไว้เป็นยาเนาะค่ะเนาะ ต้มไก่ก็บ่ได้ว่างสอนแล้วพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ ค่ะ ซึ่งทางช่องก็ต้มใส่น้ำร้อนซุมื้อยามมื้อเช้ามื้อละ2ใบพี่น้องค่ะเป็นยา ค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยของน้องเพิ่น กะเข่า2442เนาะค่ะเมื่อวานนี้แตกโปะเชะเลยค่ะพี่น้องค่ะ ทางช่องกะขอแสดงความดีใจกับท่านที่ผู้โชคดีเด้อค่ะท่านใด ที่ผู้โชคดีกะพิจารณาเอาไหมพี่น้องค่ะงวดต่อมาเนาะงวดจะมานี้1 กันยายน 65นี่ค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะตามให้อีกจัก2-3 มือพี่น้องค่ะสำหรับหวยใหญ่หวยรัฐบาลไทยงวด1 กันยาเนาะค่ะ ท่านใดเข้ามาพูดคุยทักทายพี่น้องค่ะค่ะเวลา10 นาทีพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขฮานอยของน้องเพิ่นเข้าแทบทุกมือได้พี่น้องค่ะบางมือก็แตกสองน้อย บางมือก็แตกน้อยหนึ่งค่ะ ซึ่งสำหรับ FC ท่านใดที่ตาม แนวทางตัวเลขของน้องเพิ่น ก็คือสิมานที่โชคกันอยู่ดอกหมู่บ้านนี่แตกสองน้อยซ้อนเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องกับบ่พลาดที่สิตามฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะ ซึ่งทางช่องบ่ได้เดินทางไปพี่น้องค่ะ save ค่าน้ำมันเนาะค่ะเพราะว่าน้ำมันแพงหลายค่ะไกล จากทางบ้านช่องแหม่มพาโชค ไปกลับกับประมาณเกือบ300โลพี่น้องค่ะน้ำมันก็ไปแต่เรือก็ซื้อ 2-3 พันไปกลับเรือมาฮอดบ้านพี่น้องค่ะการลงทุนก็สูงพอสมควรทางช่องก็ save ค่าน้ำมันพี่น้องค่ะ บางเทื่อกะ อีกจัก 3-4 มื้อหรือว่าเป็นอาทิตย์ค่อยไปเทื่อนึงจังซี่นะพี่น้องไปที่ก็บ่ไหวสู่น้ำมันบ่ไหวเนาะค่ะ ทางช่องก็กราบขอโทษขออภัย FC ทุกๆท่านที่บ่ได้ไป ถ่ายเก็บบรรยากาศสดๆฝาก FC เนาะค่ะ เอาแต่แนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องค่ะมีแนวทางอยู่ก็บ่เป็นหยังเนาะ มีตัวเลขอยู่ก็ บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ค่ะทางช่องแหม่มพาโชคก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามความเคลื่อนไหว เขามากดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณา ของทางช่อง เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องคะเตรียมพร้อมค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะโชว์แนวทางตัวเลขหวย ฮานอยน้องหนูดีกับลาวเนาะค่ะ เตรียมปากกาพี่น้องค่ะ เตรียมปากกาให้พร้อมค่ะ มีสองต้นพี่น้องต้นหนึ่งต้นกระเทยว่าซั่นต้นนี้ เพิ่นว่ามันสิมีพันธุ์กระเทยเพราะว่าเกสรมันผสมพันธุ์กันตอนแรกทางช่องนึกว่าต้นผู บ่แม่นพี่น้องเป็นกระเทยว่าซั่นสิมีสามสายพันธุ์มีผู้หญิง มีกระเทยมีผู้ชายว่าซั่นป่านคนพี่น้องค่ะ พันธุ์หางกระรอก กำลังออกดอก ออกเม็ดกำลังแก่พี่น้องค่ะ สุดยอดกำลังเมาว่าซั่นเพิ่นว่าซ้ำนี่ แกงไก่นี่บ่ได้ว่างซ้อนล่ะพี่น้องค่ะ เอาเตรียมพร้อมพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับฮานอยน้องหนูดี เหลื่อมตาป่ะพี่น้องคะ ฮานอยน้องหนูดี17สิงหา65ฮานอย163กับ45 49ลูดไปที่6กับ4ค่ะ ส่วนลาว642กับ79ลูดไปที่4กับ7ค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางตัวเลขฮานอยลาวมื้อนี้เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาเย็นนี้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับ FC ท่านใดที่รอคอยแนวทางตัวเลขฮานอยลาวของน้องเพิ่นค่ะ ค่ะสำหรับ FC ท่านใดขัดกับพานเด้อค่ะทางช่องกับเป็นเพียงสื่อกลางเสนอแนวทางเท่านั้นพี่น้อง FC ค่ะ แนวทางตัวเลขกับเขาได้รุดได้เนาะค่ะ ทางช่องกับบ่ได้การันตีว่าแนวทางตัวเลขจะเขา100%เด้อพี่น้องค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้อง ผิดถูกบ่ว่ากันเนาะค่ะ ทางช่องกาเอา แนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ สำหรับ FC ที่ ตามทางช่องแหม่มพาโชคเพิ่นได้ซุมือพี่น้องค่ะมื้อวานก็ได้2น้อยสอนมื้อก่อนก็ได้น้อยหนึ่ง เพิ่นได้แทบทุกมือค่ะสำหรับ FC ที่ถ้าเพิ่นตามทางช่องแหม่มพาโชคเนาะค่ะเพิ่นลงทุนแนวทางตัวเลขของน้องเพิ่นนะคะ ค่ะอย่าพลาดค่ะพี่น้องค่ะอีกจาก2-3 มือทางช่องจะตามแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยน้องหนูดีเนาะค่ะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่ยังบ่กดกระดิ่งก็ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปจากทางช่องแหม่มพาโชคค่ะ ถ้าบ่ชัดเจนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องค่ะฟ้าครึ้มส่งฝนสิมาค่ะบรรยากาศก็เป็นมืดๆแน่ ค่ะ FC ท่านใดแคปบ่ได้ก็จดพี่น้องค่ะ โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางช่องจะทวนให้อีกเทื่อนึงค่ะ ฮานอยน้องหนูดี17สิงหา ฮานอย163 45 49ลูดไปที่6กับ4ค่ะ ส่วนลาว642 79ลูดไปที่4กับ7ค่ะพี่น้องค่ะ ชัดเจนเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่ลงทุน ฮานอยลาวมือแรงทางช่องกะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ลงทุน ฮานอยลาวมือแรง ลงทุนตัวใดก็ให้แตก2โต3โตสำหรับแนวทางตัวเลขฮานอยลาวเนาะค่ะ ให้มันๆกันสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปทางช่องจะไปตามแนวทางตัวเลข หวย ลาวกับฮานอยกับย่านาคีศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขฮานอยลาวของย่านาคีศรีสะเกษกับเขาแทบทุกมือได้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้หลังจากคลิปนี้แล้ว ทางช่องจะไปตามของย่านาคีศรีสะเกษฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องกะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านลงทุนกะให้มานกันสุขูสุขคนมือแรงพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทางช่องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ